วันนี้เราพา Sungwon มาแข่งกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับเจน เจนเก่งกว่าหรือ Sungwon เก่งกว่าครับ
นี่
ในตัวอะไร Sungwon
ซอลูซา ซอลูซี
เฮ้ย
โรซูลี โรซูล่าโรซูลาโรซูลาอันนี้โพซัมพาวไม่ใช่ทอปพุเทาทอปพุเทาใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นคนละข้างคนข้าง
คาราคาน
อยู่ตรงนี้
ตัวนี้
นี่ตัวอะไร
ทอทงทอทงไม่ใช่ทอทงทอทงคือ อันนี้ทอทง พอซัมพาวนี้พอซัมพาวนี้
อะไรนะนี่อะไรนะ
ตบปะเต้าตบปะเต้าตบปะเต้า
อะไรนะ
ตบเป้า ที่สวรรค์ชอบเจนชอบผู้หญิงไหม
จินชอบจินชอบ
เอ้ย เอา เฮ้ยว่าสองคนนี่มันเท่ากันจริงๆด้วยอะทุกคน เจนโกรธแล้วนะ Sungwon
อย่ามองตาพี่ โอ้
อะ Sungwon เคนชานา
괜찮아ไม่เป็นไร
และตบอก Sungwon ด้วยนะ
괜찮아. 괜찮아요.
Hi prae สวัสดีค่ะแพรนะคะ 안녕하세요 프레입니다
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ในที่สุด Sungwon ก็ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แล้วและวันนี้เราพา Sungwon มาแข่งกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับเจน 안녕
ปวดหัว
เจนเก่งไหมกอไก่ถึงฮอนกฮูก
เจนเก่ง เจนเก่ง
จริงเหรอ
โซนเก่งกว่า
Sungwon Sungwon ท่อง1 2 3
เอ๋ย
ก็ไก่
ก็
คอไข่
ไข่
คอขวดคอควาย
ก็ขวด คอควาย
คอคน
ก็คน ก็ขัง
คอระฆัง
งองู
งองูนี่ไม่ใช่นี่ก็จอจานชอชิง
จอจาน ชอชิง
ช้างสโซ
Sungwon ท่องให้จบเร็ว
สโซ ชอเชอ ยบ ยบพุงยยิงตอชดา
คือก็
ตาแฉ ตาแฉ
ให้เจนท่องบ้าง
แล้ว
อ่ะ
ฉันจะเป็นคุณครู
สอน Sungwon กอไก่ถึงฮอนกฮูก
อะ
ก็เอ๋ยก็ไข่ ก็ขวดก็หอยก็ขน ก็ขัง
ทำไมเป็นสำเนียงเกาหลีอะเจน
ก็หมู ก็จาน ก็ชิง
ปกติลูกของคุณท่องสำเนียงเกาหลีหรือสำเนียงไทยคะใครเป็นคนสอนกอไก่ถึงฮอนกฮูกคะ
แม่ก็สอนเขาตั้งแต่แบบ2 ขวบ แต่ไม่ใช่สำเนียงนี้ไง
แล้วทำไมวันนี้สำเนียงน้องเป็นอย่างนี้คะเนี่ย
สอง
ทุกคนเห็นแววแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้ความสามารถของทั้งสองคนน่ะกำลังสูสีสูสีเลยเดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์นี้ออกทั้งหมดแล้วดูว่าสองคนนี้จะติดจิ๊กซอว์กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือไม่ ความสามารถพอๆกันนะตอนนี้นะ Let's go!
อันนี้คือหวาเวน
โอเควอเวนโอเค อันนี้ซอซาลา ซอซาลาซอซาลา
อ่านให้ฟังด้วยนะเจน
อันนี้เราจุฬา
อันนี้โอเคเราจุฬาโอเคอันนี้ อันนี้พอสามเผาอ่ะไม่ใช่ทอพุเท่าทอพุเท่าใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นคนละข้างใช่คนข้าง
อ่าธนาคาร
อยู่ตรงนี้
อันนี้โอเคโอ้สับสน นี่ฮอนอคู่ฮอนอคู่ฮอนอคู่ อ๋ออ่า ทำไมเอง ปอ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 ปลาละปอปลาไม่ใช่
ปอปลานี่ใช่ปอปลาไหม
ไม่ใช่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 
เออ
อันนี้สับสนอันนี้พอพอฟันพอฟ้าพอฟ้า
งงไหม
อันนี้ของคน
อันนี้พอฟ้า
ที่จะ
พอฟ้า
ฟ้าฟ้าอยู่ไหน
ฟ้าฟ้าอยู่ตรงนี้
ปอไฟอยู่ไหน
ทอทง
นี่คืออะไรนี่อันนี้ยอย ที่สองชอบอันนี้รู้จักอันนี้ไหมอันนี้รู้จักไหม
อ้าว
มองตาพี่
อันนี้อะไรคะ
อันนี้คืออะไรเจนบอกกระโปรงแพรหน่อย
ปอพาน
ไม่ใช่ตอนชาดา
เอา ตอชนะ
โอ้
ตอชนะอยู่ไหน
ตัวชาดาตัวชาดาตัวชาดาอยู่นี่ตัวชาดาอยู่นี่
มะ กระตักยังไม่มีเลย
อ๋อ
อันนี้เจนอันนี้รู้จัก
อันนั้นดอชดา
ยายยิงส่งผ้า
ไหม
ตรงนี้
เจนชอบผู้หญิงไหม
กินชอบกินชอบ
เอ้ย เอ้ย
ชอบเหมือนกัน
ก็ขวดของเราอันนี้ขอขวด
อันนี้ครอบครัว
<laughs> สำเนียงมันแปลก
อันนี้คือ
ๆนี่คืออะไรเจนสอนพี่ซองวอนด้วยนะ
พอสามเภา
ปอจะเผานี่
ใช่นี่คืออันนี้เอา
เฮ้ยซองวอนปล่อยให้เจนทำคนเดียวอ่ะซองวอนช่วยเจนด้วยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องช่วย
ถ้าสองวอนนี่เก่งสองวอนจะแพ้เหรอ
ใช่
ไม่ต้องช่วยอันนี้
เดี๋ยวจะทะเลาะกันเลย
เตาเองเตาเองเตาเองได้โอเคโอเค โอเคโอเคอันนี้โอ้ย
โอ้ยซองวอน้
โอ ย โอ้การแสดง
อุ้ย จะรอดไหมเนี่ยทุกคน
แล้วชาเชอกู้กันอยู่นี่
อันนั้นคืออะไรครับ
ชาเชอกู้กัน
ชอเชอ
เชอ
อ่ะและนี่คืออะไร
เอ้าอันนี้อะไร
อันนี้อะไร บอกอันนี้อะไรซองวอนซองวอนบอกเจน
ไม่ใช่
นี่ ไม่ใช่
อันนี้อะไรซองวอน
อันนี้ฟอฟ้าอันนี้ไม่ใช่
อ้าวใครติดผิดใครติดผิด
อันนี้ไม่ใช่ นี่ จีพีใช่
แล้วนั้นอะไร
อันนี้คือ พอพัน
เฮ้ย
พอพัน
เอาไว้อยู่นี่เหรอ
เออ
ฟอฟันกับฟอฟันสะอาด
อุ้ย เอาแล้วไง
เอาฟอฟันสะอาด
เอาแล้วไง โดนติดอยู่ที่พอพานนะทุกคน
อันนี้คือทอทันทอ
เอาอันนี้
ชอชิงไปอยู่ตรงชอช้างแล้วนะทุกคน รอดไหมวันนี้รอดไหม
ใช่ไหม
เอา
อย่าเย้ง สองวัน
ไม่ใช่โต๊ะอาหาร
อ่ะ ไม่ดี
อ้าว เฮ้ยว่าสองคนนี่มันเท่ากันจริงๆด้วยอะทุกคน เอาเร็วๆให้เสร็จกอไก่ถึงฮอนฮูก
โอเคโอเคโอเค
คอควาย
อ๋อ
อ๋ออันนี้
นั่นคอควาย
อันนี้
นั่นคืออะไรสองวัน
อันนี้คือฟอฟ้าอันนี้ฟอฟ้านี่ฟอฟ้า
นั่นไง
ไม่
ดอเด็กไปอยู่ตรงคอควายแล้วทุกคน
นี่ฟอฟ้า
อันนี้ดอเด็ก
อ๋อพอพานอันนี้พอพาน
ไปอยู่คอควาย
พอพานไปไหน พอพานพิษ
โอ้ผิดอันนี้พออันนี้ฟอฟัน
ใครผิดใครผิดใครติดผิด
ใช่ไหม
อ่ะเหรอเจนผิดเหรอ
ใช่
<laughs> ทำไมฟอฟันไปอยู่ตรงพอพาน
สับสนมาก
สับสนมากแล้วนะตอนนี้นะ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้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 สับสน
นี่อะไร
อะไรเอ่ย
ซอโซลาทีซอโซลาที
เออรู้จักไหมซองวอนรู้จักไหม
ซอโซนี่โอเครู้จัก
จะรู้จ้า
อันนี้คืออะไร
ซองวอนอ่านด้วย
ถุงแบบคุณ
ธงอ๋ออันนี้
แล้ว จอทหารล่ะ
อันนี้ฮอฮีบ
เออติดตรงไหน
อันนี้ฮอฮีบ
พอที
อันนี้ฮอหีบตรงไหน
ติเอ้า
ซองวอนติดเองด้วยสิ
ให้สองคนติดเอง นี่อยู่ตรงนี้
เอออันต่อไป
อย่าติด ตรงนี้
เจนโกรธแล้วนะซองวอน
อย่ามองตาพี่ โอ้
อ่ะ
การ
ซองวอนไปง้อเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆไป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 
ทำเป็นงอนทำเป็นงอน โอเค
เร็วเร็ว
โอเคโอเคด้วยกันด้วยกัน
มันแยกกันติด โอ
หมวยการแสด้งโอ้
너 왜 그랬어?
โอเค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 
ซองวอนอ่ะเนี่ยเจนจะติดซองวอนแย่งเจนติดทำไมอ่ะ
ขอโท ษขอโทษขอโทษ เช่
เคนชานา
괜찮아ไม่เป็นไร
และซบอกซองวอนด้วยนะ
괜찮아. 괜찮아요.
อันนี้คือ
อันนั้นอ่านว่าอะไรซองวอน
นี่คือ จอจาน
อ่ะจอจานอยู่ตรงไหน
จอจานอยู่นี่
เจนอันนี้จินติดผิดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
โอ้อันนี้ตัวเด็กตัวเด็ก
ใครผิด นั่นไงใครติดผิดครับ
นี่ตัวเด็ก
เออเจนติดผิดครับ
สองเก่งกว่าใช่ไหม
แล้วอันนี้อะไร
เก่งกว่าใช่ไหม
อันนี้
มอง
เนี่ย
อะไร
ตาพี่
ก็มันพูดอย่างนี้มันถึงร้องไห้เลยสิชอบพูดซอนเก่งกว่าซอนเก่งไปไปไป
มองตาพี่ โอ้
มันถึงร้องไห้
โอ้ ไม่ ไม่ทำไมเอาไหม
เอาใหม่เลยนะ
เอาไหมโอเคเอาไหมโอเค
เอาใหม่เอาใหม่
เจนบอกเอาไหม
เอาละ อ๋อให้ซองวอนโดนทำโทษก่อนหนึ่งรอบนะแล้วเราไปเริ่มเกมกันใหม่นะ ซองวอนต้องทำยังไง เข้ามุมเข้ามุมแล้วนะ
อยากให้ซองวอนร้องไห้ก่อนน่ะ
อ๋ออยากให้ซองวอนร้องไห้ก่อน อยากให้ซองวอนร้องไห้ก่อน ร้องดังๆร้องดังๆร้องดังๆเลย ถ้างั้นเดี๋ยวนี้เจนทำเก่าโกแพรนะเดี๋ยวโกแพรจับเวลานะว่าเจนทำเร็วแค่ไหนโอเคไหมระหว่างที่ Sungwon อยู่ในคุกโอเคไหม โอเคนะเจนเก่งกว่าหรือ Sungwon เก่งกว่าครับ
นี่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มนะ1 2 3แล้วเจนติดจิ๊กซอว์เลยนะบอกโกแพรว่าตัวอะไรติดจิ๊กซอว์นะ1 2 3อุ้ยเอาแล้วเวลามาแล้ว
อันนี้อะไร
อันนี้ตัวอะไรอันนี้อะไร
ผอพึ่ง
เฮ้ย เอาแล้วไงอันนี้ตัวอะไรครับ
ซอสลา
ซอสลา
ชอชิง
ชอชิงอยู่ตรงไหนครับ โอเค ต่อไป
ชอเชอ
ชอเชออยู่ตรงไหน Sungwon ร้องให้อยู่อุ้ยเร็วเดี๋ยวเวลานะถ้าเจนเวลาใช้เยอะเดี๋ยวเจนแพ้ Sungwon นะเราต้องทำนี้เสร็จเร็วๆนี่ตัวอะไรครับ ชอเชอ
ชอเชอ
อ๋อ ใช่หรอใช่ชอเชอปะ
ขอออกเกมก่อนได้ไหม
อ๋อออกเกมก่อนแล้วจะเข้าเกมตอนไหน
จิน
ถึงตาของ Sungwon นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาและดูว่า Sungwon ทำคนเดียวแล้วจะใช้เวลามากเท่าไหร่1 2 3ไป Sungwon ไปอ่านด้วย
นี้
นี่ตัวอะไร
ขอ ขอขวด
ขอขวด
ขวด
ปลิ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 
ฮอนคู่ฮอนคู่
เออ
นี่ทอทงทง
เออ
อันนี้ออ่าง
เออ
อ่าง
เฮ้ยเร็วนี่
เนี่ย ทอเด็กเด็กอยู่ตรงไหนทอเด็ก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 
เออ
นี่ทอทงทอทุ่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 ง
เออ
ทุ่งนี่คอควาย
เออ
นี่ทอปตัก
เออ
ตอปตักอยู่ตรงไหน
ต้องขังคุก
ตักอันนี้คือ สลุซี
เออ
สลุซี
สลุซีอยู่ไหน
สลุซีอยู่นี้
เออ
ยอหญิง
อยู่หญิง
ยอหญิง
เออ
นี่คือเอ๊ะโอ้ยเอ้ยยอไม่ใช่ยอวอเวนวอเวนอยู่นี้
ไอตัวอะไร Sungwon
นี่คือเยซอลูซาซอลูซี โลซูลี
เฮ้ย
โลซูลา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  นี่กอไก่
กอไก่เออ
อันนี้
จำเวลาอยู่
งองู
งองู
งงงูงองูงองูงองูพอผู้เฒ่า
นี่ตัวอะไร
พอผู้เฒ่าพอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่า ไม่ใช่ อันนี้ <laughs> โอเค나중에 뺍자 เดี๋ยว
อ่า
아
ปลีป 빨리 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 빨리
อ๋อโนคู่โนคู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตัวอะไร
ชัดเชื่อชัดเชื่อ
เออ
รอเรือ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 เอาละไม่เห็นอันนี้ใช่ รอเรืออันนี้ นี่
ตัวอะไร
พอพึ่งพอพึ่ง พึ่งพึ่ง จอจาน
เออ
จอจานจอจานจอจาน
อืม
ยอยักษ์ ยอยักษ์
เฮ้ย
ทอทหารทอทหาร
เออ
ทอทหารเฮ้ย
เออ
อันนี้ทออันนี้คือ
นี่ตัวอะไร
ทองทอทงไอ้ใช่ทอทงทอทงคือ นี่ทอทง
เออ
นี่
ท่านี้ทอทงแล้วอันนี้อะไร
ไม่รู้ลืม
อ๋อลืม
พอซ้ำเผานี้พอซ้ำเผานี้
อะไรนะนี่อะไรนะ
พอผู้เฒ่า นี่ พอพานอ่ะไม่ใช่ทอทน พอพาน
พอพาน
พอพานอยู่นี่
เดี๋ยวนะมันอ่านพอพานแต่มันมาติดตรงนี้นะทุกคน
ทอท่านทอท่าน
เออ
ท่าน อันนี้ สลุ สลุซี
สฤษีแล้วนี่อะไร
สลุสี
แล้วนี่อะไร และเจนซองกำลังจะแพ้และเจนสับสนอยู่ตอนนี้สับสนอยู่เจน
สับสนมากนี่ซอโซ
นี่อะไร
ซอโซซอโซซอโซ
ซอโซสิงโลโซ
นี่ซอเสื้อซอเสื้อซอเสื้อนี่
ซอเสื้อซอเสื้อ
อันนี้เยอะอันนี้มันจะทอมนเท่า
ฮะ
ทอมนโท
ทอมบนเท่าแล้วตอนนี้ทอมบนเท่า
นี่ปล่อยใบไม้
บอยไม้อยู่ตรงไหน
ปล่อยใบไม้ปล่อยใบไม้นี่
อ่ะ
พอฟ้าพอฟ้านี่คอโคน โอ้ตอปะเต้าตอปะเต้าตอปะเต้า
อะไร
ตอเป้า
อะไร
เต้าตอเต้า
ตอปะเต้าตอปะเต้า
นี่
นี่อะไร
นี่พอฟ้าอ๋อ นี่พอพึ่งพอนี่พอฟ้า
นี่อันนี้อะไร
นี่พอฟัน
เออ
นี่ทอทง
เออ
ทอทงทอทง
เออ
ทำไมอันนี้ทำไม
แล้วนี่อะไร
อันนี้พอสามพอ อันนี้ทอทง
เออ
นี่นอนเนน
เออ
กอไก่
เย้9 นาที
นานมาก
9 นาที 6 วินาทีซองวอนอ่าน 1 2 3
กอไก่คอไข่คอขวดคอควายคอโคนคอระฆังงองูจอจานชอชิงชอช้างสอโซชอเชอยอหญิงทอชดาตอปะตากทอทานทอมนโททอพุเทาตอเด็กไอไม่ใช่นอนเนนตอเด็ก นี่ ตเป่า
ฮะ
ตปาเต่าเป่าตเป่าตเป่า สัตว์เดินช้า
สัตว์เดินช้าๆ
ๆ ปลาหมึก
ปลาหมึกแล้วนี่อะไร
ทอทง
ฮะ
ทอทุง ทอทหารทอทงนงนูนอนูปอใบไม้ปอปลาพอพึ่งฟอฟ้า พอพานฟอฟัน พอสามเภาบอมายอยักษ์รอเรือรอลิงวอเวนซอซาลาซอฤษี ซอไซซอเสือฮอฮิปรอจุลาออ่างฮอนคู
เย้เหลือตัวเดียวนี่ตัวเดียว
ตอปริฟู
10 9
โอเค สังเอใช่ไหมเสียงเสียงต่อเสียง
7 5
ปลา
3 1 2อ่านได้ไม่ครบ 44ตัว
อ่า อ่า
ขาดไปตัวเดียวตัวนี้จะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเจนจะมาเฉลยให้ฟัง
ลืม
Come here เจน เอานะจับเวลา1 2 3เอาแล้วมาแล้ว ไหนดูซิเจนจะเก่งขนาดไหนนะคะทุกคนคะนี่ตัวอะไรครับ
ซาโซ่
ซาโซ่เอาแล้วมาแล้ว
อ้าว จะทำผิด
ไอ้ตัวอะไร
มอม้าไหนหามอม้าก่อน เนี่ยแกล้งอ่ะ
มันแกล้งครับไปเรื่อยแล้ว
อ๋อเหรอ
แกล้งอ่ะ
อุ้ยอย่างนี้ซองวอนชนะแน่เลยเดี๋ยวซองวอนชนะนะใครติดได้เยอะกว่ากันนะ
นี่ไง
เนี่ยติดไปเรื่อย
จบเลยเดี๋ยวด้านนั้นได้ใช้คลิปนี้
ภารกิจไม่สำเร็จเพราะว่าเจนแกล้ง
มารอบที่4แล้วค่ะทุกคนขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่เราได้มานะคะขอบคุณที่ดูคลิปและขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจน บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
<laughs> น่าจะได้จบคลิปแล้วค่ะทุกคนดูสภาพแล้วนะคะตอนนี้
สนุกไหม
วันนี้ได้มาแข่งกอไก่กับฮอนกฮูกไอกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับเจนเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเพราะว่า น่าจะสวรรค์ชนะเก่งกว่า
ใช่หรอซองวอนชนะหรอ ซองวอนคิดว่าวันนี้ตัวเองเก่งไหม
ยังไม่เก่งเพราะว่าตอนอยู่บ้าน น่าจะเก่ง แต่ตอนนี้ ก็ สอบอันนี้เทส เลย
สอบ
ลืมบ่เริ่มลืมใช่ลืมไปเยอะใช่
ลืมไปเยอะ แล้วซองวอนคิดว่าเจนเก่งไหม
เจนเก่งคือเจนบอกอันนี้หมดได้ทั้งหมดได้ แต่สองวันไม่ได้
ให้เข้าหลังเดี๋ยวให้
คุณครูสอนไม่เก่ง
ถ้าคุณครูสอนไม่เก่งวันหลังซองวอนไปเรียนภาษาไทยกับเจ้นท์โอเคไหม
โอเค
โอเคนะคะทุกคนภาพบรรยากาศแข่งขันกอไก่ถึงฮอนกฮูกกับเจ้นท์ก็จะประมาณนี้นะคะคลิปนี้อาจจะตัดสินยากนะทุกคนเพราะว่าทำไม่จบสักรอบนะ <laughs> ก็ทุกคนก็ไปตัดสินกันเองแล้วกันว่าสรุปใครเก่งกว่านะเพราะว่าเราทำไม่จบนะทุกคน <laughs> แต่ไม่เป็นไรคลิปนี้เราได้ความสนุกความน่ารักมานะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าซองวอนจะมาเรียนภาษาไทยเรื่องอะไรกับเจ้นท์ติดตามดูตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะทุกคนและวันนี้ขอลาไปก่อนอันยอง
안 녕 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ